กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องสองเสี่ยวคือเก่าคือเดิมเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มีใหม่อยู่พี่
มื้อนี้เฮาสิมา
เบิ่งดูในหลัง
กราบพระขออันพรอยู่บ้านธาตุโพนพี่น้อง
อยู่พระธาตุโพนพี่น้อง อยู่อัน เป็นวัดโบราณ เป็นวัดเก่าแก่ เป็นแบบเจดีย์เก่าแก่โบราณ
คนนับถือมาเนาะ แต่
เบิ่งกันเลยปะ
ตอนนี้เฮากำลังอันสิเข้า น้องสินธรรม ตอนนี้เฮากำลังสิเข้าอันไปไหว้พระธาตุ
หมอเพิ่นเบิ่งดวงเบิ่งหยัง
อายุ 50 ปี
คนก็สิปกตินี่คนสิหลาย
เนาะ ปกติน่ะหลายนะ ปกติช่วงโควิดเด้
ช่วงนี้โควิดก็เลยแบบคนก็บ่หลายปานใด รถปกติสิหลายจนสิบ่มีฮอดบ่อนจอดพู้นแหละ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ มีน้ำอ้อย เขาเจ้าก็ขายของ ขายน้ำอ้อย อันนี้สิเป็นบ่อนถ่ายรูป งามเนาะบ่อนถ่ายรูป
เขาสิมาซื้อเอาขันหมากเบ็ง
เฮาก็สิมาซื้อเอาขันหมากเบ็งไปไหว้พระ ซื้อขันหมากเบ็งไปไหว้พระธาตุ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดขันหมากเบ็งขาย คู่เท่าใดจอน คู่เท่าใด
5,000
5,000 กีบ
บ่แม่น 5,000 บาทเด้
5,000 กีบจ้า
รถใหญ่
เขาเจ้าก็สิเฮ็ดทางนั้น เขาเจ้าก็สิ
เขาก็มาหา
ได้เลยพี่น้อง ไป ไปไหว้พระกัน
คนเพิ่นก็สิเฮ็ดแบบมัดดอกบัวใส่นี่
คือว่าธูปสองครั้ง
ไปไหว้พระกัน บรรยากาศ
ธูปเก้าดอกพี่น้อง
ที่เป็นอันพระธาตุเก่าแก่ พระธาตุโบราณ พระธาตุโพน ເຮົາກໍຊິມາໄຫວ້ພະຂໍພອນ. ຄົນກໍປົກກະຕິຄົນຊິຫຼາຍຈົນຊິບໍ່ມີທາງເຂົ້າເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຄົນບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍປານໃດ ເພາະວ່າໂຄວິດ ເພິ່ນກໍຮ້ອງກໍເປີດໃຫ້ອັນຄົນເຂົ້າ. ແຕ່ກີ້ເພິ່ນກໍປິດໄວ້ ເພິ່ນກໍປິດໄວ້ ອັນບໍ່ໃຫ້ຄົນເຂົ້າ. ດຽວນີ້ເພິ່ນຮ້ອງກໍເປີດ ຄົນກໍຊິມີຢູ່ ແຕ່ກໍມີບໍ່ຫຼາຍ. ຕອນນີ້ເຮົາກຳລັງອັນຍ່າງຮອບເຈດີ ຫຼືວ່າຮອບອັນພະທາດໂພນສາມຮອບພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈັ່ງຊິມາອັນກາບໄຫວ້ພະຂໍພອນ ໄຫວ້ພະທາດຂໍພອນ. ຝົນກໍຊິຕົກ ບັນຍາກາດກໍຊິ ຝົນກໍຈະຕົກນີ້. ເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຕົກມາຢູ່. ໄປຍ່າງໆ.
ຫຼັງຈາກເຮົາຂໍພອນແລ້ວແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຊິມາອັນລູບຄ້ອງຂໍພອນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຄືເປັນວັດເກົ່າໂບລານມາຕັ້ງແຕ່ໃດ ພະທາດໂພນ. ນີ້ສາວນຸດຊິມາຂໍພອນ ລູບຄ້ອງ. ມັນຊິດັງຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ດັງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດັງ ດັງພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນຂໍພອນຫຍັງເນາະ.
ຕອນນີ້ກໍອັນປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ອັນສາວຈອນມາລູບຄ້ອງຕອນນີ້ກໍໄດ້. ຖ້າສາວຈອນເພິ່ນລູບຄ້ອງ ເພິ່ນກຳລັງຂໍພອນ.
ดังพี่น้องดัง ดังพี่น้องดังดังสาธุเด้อ หลังจากเฮาขออันพรแล้วก็ลูบของแล้วพี่น้องเฮาก็สิมาให้อาหารปลา
มาลูบเบิ่งว่ามันสิดังบ่
วัดก็บรรยากาศแถววัดก็ อันนี้ก็สิเป็นคลอง อันนี้เป็นคลองใหญ่พี่น้อง คลองใหญ่ดิ ใหญ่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 
แฮงเฮาอาจสิบ่ถึงเนาะ
แฮงเฮาอาจสิบ่ถึงบ่ได้ บ่ฮู้คือกันเนาะ คลองใหญ่ อันนี้เป็นบรรยากาศแถววัด
หรือเฮาสิมาลองลูบเบิ่งบ่ ลองลูบเบิ่งบ่
ต้นโพธิ์เนาะ
สิมาลองลูบเบิ่งพี่น้อง
สาวจอนสิมาลองลูบคลองใหญ่พี่น้อง
ใหญ่อีหลีพี่น้อง
ใหญ่อีหลีพี่น้อง ใหญ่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  มาลูบเบิ่งมันสิดังอยู่บ่ มันสิลูบดังอยู่บ่
บ่ดังพี่น้อง
บ่ดังพี่น้อง มันใหญ่เกินอัตรา
หลังจากอัน
ตอนนี้เฮาก็สิไปอันให้อาหารปลาพี่น้อง
มาเกือปลา เฮาสิมาเกือปลาพี่น้อง นี่คืออันอาหารเนาะพี่น้องเนาะ อาหารปลา เออ เอาถุงหนึ่ง ถุงละ 5,000 กีบเนาะพี่น้อง ดิน บูชาหัวอาหาร ถุงละ 5,000 กีบ
ยังนะบุญ ไม่ใช่อันนั้น
เด้ นี่ นี่ นี่
อ๋อ
นี่คือบ่อนบริจาคเงิน บ่อนหีบ หีบเปล่าเลย
กล่อง
กล่อง
ใช่ นี่กล่องอัน อันนี้เป็น 5,000 กีบ เฮาสิ
<laughs> เศร้าปานนั้นบ่ เอาไหม
ฮะ เอาให้อยู่ดิ
เดี๋ยวมึงทำน่ะ นี่คือเนาะ ศีลธรรมเอาไปนะพี่เนาะ นี่มาเบิ่ง พี่น้อง
เกิน
อืม
ตัวเริ่มเทิม
มันคือปลาพาบ่
ปลาพาบ่เป็นเต้าเลย หัวบ่เริ่มเทิม
นี่พี่น้อง
ให้ตัวตัวเงินตัวทอง
ปลาหลายๆพี่น้องเพราะว่าเพิ่น สถานบ่อนเลี้ยงปลาปล่อยปลาพี่น้องน้องในวัดนี่เอง
เกลือแล้วนี่
สถานที่โอ้ย
เห็ด
อย่าเฮ็ดแห้งเลย
พอ
ปลาดุกสารพัดปลา
หัวมันดึงขึ้นมาดู
ตอนนี้ก็มาให้อาหารปลาพี่น้อง สาวจอนกับน้องจินทำ ปลาอะไรเนาะ
นี่ตัวหนึ่งน้อย เต้า
ปลาก็สิลาย
ปลา
ปลาพา อันทางไทยเพิ่นเอิ้นตะภาพ เพิ่นเอิ้นตะภาพ ตะภาพตะภาพ
นี่นี่
อืม
มาใกล้ๆ นี่น้อยใกล้ๆ นี่
ไม่ใช่
นี่
นี่นี่นี่
ตกลงน้ำถ่วม
ตัวนั้นแห้งใหญ่ เดี๋ยว
ปลายังน้อยเลยเนาะ
ตัวนั้นแห้งใหญ่
บรรยากาศน้องอัน
ในวัดนะเองพี่น้อง
ในวัดธาตุโพนกะ เพิ่นสิอัน สิมีป่าแล้วก็มาให้อาหาร ผู้ใดมาไหว้พระมาหยังก็ มาให้อาหารป่าจังซี่หั้นนะ
ตัวนั้นแห้งใหญ่
มันบ่กินปลาโลด ปลาโพแล้วมัน นั่นว่าแล้ว
ใหญ่ดีนะตัวนั้น
ตอนนี้ก็สั่งกัน หิวข้าวพี่น้อง มากินข้าวปุ้น มากินนมจีน หึ ห่านเขาก็ มากินห่าน บ้านนอกบ้านนาห่านเพิ่นขาย เพิ่นขายข้าวปุ้นเขาก็มากินจอนเอาไหม สำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าคลิปหน้าจังพอกันใหม่ สบายดีเบ้อสุขุสุคน